น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไรน้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
วันนี้เราจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมนะครับร่วมกับทางพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับวันนี้เราจะนำของสมทบนะครับเราในนามตัวแทนนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดแล้วก็ในเครือของรุ่งเรืองกรุ๊ปนะครับพนักงานของเราในเครือทุกท่านนะครับเราจะนำสิ่งของนะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับเราในนามตัวแทนบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการหนึ่งศูนย์หนึ่งจำกัดจะไปช่วยเหลือพี่น้องในวันนี้นะครับผมก็เตรียมของสินค้าต่างๆนะครับอุปโภคบริโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นของแห้งนะครับมาม่านะครับปลากระป๋องนะครับแล้วก็เป็นข้าวสารนะครับแล้วก็พร้อมด้วยรถช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับแล้วก็ตัวเจ็ตสกีนะครับอาจจะเข้าไปในพื้นที่นะครับที่เข้าถึงไม่ได้นะครับเราก็มีตัวเรือที่จะฝ่าน้ำที่มีความลึกเข้าไปได้นะครับผมแล้วก็ทีมงานจากบริษัทกระบะดั้มของบริษัทอู่รุ่งเรืองของเรานะครับก็พร้อมที่จะลุยนะครับหน้างานในวันนี้นะครับ
ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธา แห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน เขื่อนข้าว่าสูงตลิ่งใจสูงกว่า คนไทยทั่วลาส่งกำลังใจถึงกัน ซื้อข้าวซื้อของใส่กระสอบฟัน ต้องมีสักวันจะผ่านพ้นมันได้ มีสักวัน จะผ่านพ้นไปได้เอง น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน